สวัสดีค่ะ รายการพลเมืองเด็กมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วสำหรับภารกิจภายในสถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ ตอนที่แล้วเด็กๆเขาก็ได้ช่วยเหลือกันช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในการขนผ้าขึ้นไปไว้ในโบกี้รถไฟ ตอนนี้ขนผ้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และภารกิจวันนี้ค่ะเรียกว่าเป็นงานที่หนักแล้วก็ท้าทายกว่าเดิมอีก นั่นก็คือพวกเขาต้องช่วยเหลือกันร่วมกันรับผิดชอบในการทำความสะอาดโบกี้รถไฟ1โบกี้ค่ะ พวกเขาจะจัดการกันได้หรือไม่และจัดการกันอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ปกติเนี่ยเวลา บ้านช่องของเราสกปรกเราต้องทำยังไง
ล้างค่ะถูบ้านทำความสะอาดบ้านค่ะ
ถูบ้านทำความสะอาดบ้านรถไฟก็เหมือนกันนะครับเวลาใช้ไปใช้งานไปนานๆเข้าก็มีเก่ามีสกปรกก็ต้องล้างเหมือนกันเพราะฉะนั้นอีกหน้าที่หนึ่งที่พี่จะพาพวกเรามารู้จักมาทดลองทำทดลองเป็นก็คือการเป็นคนล้างรถไฟนี่แหละครับ
พอได้ยินว่าต้องล้างรถไฟเท่านั้น เด็กๆถึงกับอึ้งเลยทีเดียวครับ แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจ ไม่ได้ล้างทั้งขบวนหรอกครับ เราให้เด็กๆรับผิดชอบเพียงหนึ่งโบกี้เท่านั้นครับ
วิธีการล้างรถไฟเนี่ยคิดว่าจะเหมือนกับการล้างจานไหมครับ
ก็อาจจะคล้ายๆล้างรถ
ทีนี้วิธีการล้างยังไงเดี๋ยวพี่จะให้พี่หนุ่มนะครับเดี๋ยวพี่หนุ่มเนี่ยจะมาบอกเราว่าวิธีการล้างยังไงเด็กๆสวัสดีพี่หนุ่มครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วิธีการอันแรกเลยนะครับคือให้ทำภายนอกก่อนนะครับคือจะให้เอากระจกเนี่ยขึ้นให้หมดเลยนะน้องๆต้องถูทั้งข้างบนและทั้งข้างล่างให้ทั่วคันรถเลยพอข้างนอกเสร็จปั๊บนะครับก็จะเข้าไปทางข้างใน
วิธีการทำความสะอาดภายในตู้รถไฟก็คล้ายๆกับการทำความสะอาดห้องครับ คือเริ่มเช็ดจากข้างบนไล่ลงมาข้างล่าง นั่นก็คือจากราวเก็บของด้านบน ข้างฝา กระจก เบาะ จนมาถึงกวาดและถูพื้นครับ นอกจากนี้ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือต้องล้างห้องน้ำด้วยครับ
โดยที่พี่หนุ่มจะมอบให้คือบชส1071นะฮะที่น้องต้องไปทำ โดยให้อุปกรณ์อยู่ทางโน้นนะครับน้องไปเอามา
สรุปนะครับคือต้องล้างแล้วก็ขัดภายนอกใช่ไหมครับแล้วก็ทำความสะอาดภายในตั้งแต่เพดานลงมายันพื้นเลยนะรวมถึงห้องน้ำ
น้ำ
ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำบชส 1071 เนี่ย1โบกี้เต็มๆเนี่ยนะครับพี่ให้เวลา2ชั่วโมง2ชั่วโมงไหวไหมครับ
7 1 ไปครับ
เพื่อทดสอบความละเอียดละออในการทำความสะอาดว่ามีมากน้อยแค่ไหน ทีมงานคุณภาพได้ทำความสกปรกไว้ตามจุดต่างๆ โดยเลือกใช้สีที่สามารถลบออกได้ครับ เด็กๆที่ดูอยู่ห้ามทำตามเป็นอันขาดเลยนะครับ เพราะรถไฟเป็นของสาธารณะที่เราต้องช่วยกันดูแลรักษา ซึ่งการที่พี่ทีมงานทำไปนั้น ก็เพื่อการทดสอบเท่านั้นครับ นอกจากนี้ยังมีทีเด็ดที่จะทดสอบความซื่อสัตย์ของน้องๆด้วยว่าจะทำอย่างไรเมื่อเจอเงินที่ไม่ใช่ของเราครับ
เดี๋ยวก่อนไป เมื่อวานเป็นไงผิดพลาด ในเรื่องของการไม่รอบคอบไม่วางแผนก่อนวันนี้จะทำไงบ้าง
ก็ต้องแบ่งหน้าที่กันก่อน
เดี๋ยวเราตกลงกันเองนะครับว่าใครจะทำอะไรหรือว่าต้องทำยังไงบ้างพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมไปเอาอุปกรณ์ครับทางโน้น
ไปเลยจับเวลาแล้วครับ
ทั้ง3คนกระตือรือร้นกันเต็มที่ครับช่วยกันถือคนละไม้คนละมือแต่ว่ายังเหลืออุปกรณ์ทำความสะอาดที่สำคัญและจำเป็นบางส่วนที่ยังไม่ได้ถือติดมือมาด้วยครับ
บชส10 บช1001อันนี้1007ไม่ใช่1071
เดินหาโบกี้เป้าหมายอยู่นานสถานการณ์ก็ได้สร้างวีรบุรุษขึ้นมาครับ
เฮ้ย เอางี้ขอวิ่งไปดูก่อน รอก่อนจะได้ไม่ต้อง นี่ไง1071นี่แล้ว1071อ๋อ1071
ความเสียสละเล็กๆน้อยๆของปรินทำให้เพื่อนๆไม่ต้องหิ้วของเดินมาให้เหนื่อยครับ
เราจะเริ่มต้นกันยังไงดีครับ
น้ำก่อนครับน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวจะ
เอาที่ไหนรู้หรือยัง
ทางโน้น
ในการใช้น้ำพี่หนุ่มได้เตรียมสายยางไว้ให้แต่ไม่มีใครนึกถึงและหยิบมาเลยครับ
ให้ทำข้างในก่อนเพราะว่าสองคนนี้เขามีไม้ถูให้สองอันเขาเลยให้ทำข้างนอกตรงนี้ก่อน
ว่านครับ แล้วเราวางแผนทำความสะอาดอย่างนี้ยังไงครับ
ก็ให้เพื่อนเขาอยู่ข้างล่างเพราะว่ามันมีไม้ถูสองอันส่วนหนูก็ขึ้นมาเช็ดวันนี้
แล้วหนูทำตรงนี้คนเดียวคิดว่าจะทำไหวไหม
ไหวเขาเพื่อนคนสองคนนะเขาบอกว่าถูแล้วขบวนมันก็ยาวต้องถูตลอดเลยแต่ว่าของหนูแค่ที่นั่งไม่ค่อยเท่าไหร่
ว่านเช็ดถูเบาะอย่างตั้งอกตั้งใจโดยไม่ละเลยกับคราบสกปรกเล็กๆน้อยๆครับและทันใดนั้นเองว่านก็เจอกับเงินที่ทีมงานตั้งใจวางไว้ครับ
เจอเหรียญ10 บาทอยู่อันนึงอ่ะ
ทำไงดีครับ
งั้นหนูเดี๋ยวหนูเอาไปให้พี่ข้างล่างก่อน หนูเจอเหรียญ10 บาทอยู่
เก็บไว้ตรงไหนเนี่ย
มันเจอตรงหน้าขอบหน้าต่าง
นะฮะ
ทำไมเอามาให้พี่หนุ่มอ่ะ
ก็มันไม่หนูไม่รู้จะเอาไปคืนใครดีเพราะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอาจจะออกไปนานแล้วหนูก็เลยเอามาให้
แล้วทำไมหนูถึงเอามาคืนล่ะคะ
ถ้ามันไม่ใช่ของเราเราก็ไม่ควรเก็บไว้เอง
คิดว่าจะทำไงกับเงิน10 บาทนี้ดีครับ
เอาไปบริจาคสิ ใส่ตู้ที่เขารับบริจาค
เยี่ยมยอดและน่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างจริงๆครับสำหรับความซื่อสัตย์และการจัดการกับเงินที่เก็บได้อย่างมีประโยชน์แต่ถ้าเด็กบางคนมีพฤติกรรมเสี่ยงในการที่ไม่ซื่อสัตย์จะมีวิธีปรับปรุงแก้ไขอย่างไรคุณหมอมีคำแนะนำครับ
จุดเริ่มต้นที่จะทำให้เกิดความซื่อสัตย์คือการสร้างความเป็นเจ้าของ คือมีความรู้สึกว่าให้เกิดความรู้สึกว่าของทุกชิ้นเนี่ยมีเจ้าของนะ เอาตั้งแต่ในบ้านเลย คุณพ่อคุณแม่ เวลาที่จะหยิบ อะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าเด็กจะไปหยิบอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าทำให้เกิดเป็นพฤตินิสัย ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือไม่ใช่เงินก็ตามเนี่ยถ้าจะไปหยิบถ้าไม่ใช่ข้าวของของตัวเองต้องขออนุญาตเสมอเนี่ยเด็กก็จะเกิดการเรียนรู้ขึ้นมาว่านี่ไม่ใช่ข้าวของของเรา แม้แต่ระหว่างพี่น้องกันเองด้วยซ้ำไปเช่นไม่ว่าจะเป็นยางลบดินสอไม้บรรทัด หรือในห้องเรียนระหว่างเพื่อนฝูงกันเองซึ่งไม่ใช่เป็นข้าวของของตัวเองเนี่ยทุกครั้งก็ควรจะได้มีโอกาสขออนุญาตเจ้าของสักนิดนึงแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะขอบคุณเวลาที่จะใช้เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราฝึกหัดให้เด็กมีความรู้สึกในลักษณะอย่างนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกเขาเรียกว่าเป็นความเป็นเจ้าของเขารู้ว่าอันนี้ของของเราและอันนี้ไม่ใช่ของของเราเพราะถ้าจะไปหยิบของของคนอื่นต้องขออนุญาตซะก่อน
ส่วนสองหนุ่มปรินฟิล์มก็จัดการเช็ดถูภายนอกรถไฟละเลงฟองกันสนุกสนาน แต่พอทำทำไปก็เริ่มมีปัญหากับคราบฟองที่เหลืออยู่ครับ
ก็ใช้น้ำล้างออก
ไหนฮะ
ไม่มีสายยาง
ไม่มีจริงหรือเปล่า สายยางอยู่ตรงไหนรู้ไหม
ตรงนู้นครับ
แล้วทำไมไม่ได้เอามา เราสังเกตเห็นตอนแรกใช่ไหมครับแต่ด้วยความรีบใช่ไหม เราก็เลยไม่ได้หยิบมา ทำไมเห็นไหมต้องวิ่งไปเอาอีกทีไหมเนี่ย เรารู้หรือยังว่าต้องไปเอาที่ไหน เราต้องใช้ยังไง
ไอ้ต่อก๊อกทางนู้นแล้วก็มา
เพื่อความรอบคอบอีกทีอยากถามอะไรพี่หนุ่มอีกไหม
เดี๋ยวถามอีกก็ได้ ถ้ายังไม่หลงเดี๋ยวต้องรอให้มีติดขัดอะไรแล้วค่อยถามใหม่
ต้องรอให้มีติดขัดแล้วค่อยถามใหม่อ่ะเอาอย่างนั้นก็ได้อ่ะทีนี้ไปเอาสายยางก่อนครับไป
พอได้สายยางมาใช่ว่าจะต่อฉีดน้ำได้เลยครับ เพราะหัวก๊อกน้ำอยู่คนละฟากกับสายยาง กระบวนการคิดแก้ปัญหาของเด็กๆ จึงเกิดขึ้นครับ
เดี๋ยวฟิล์มช่วยส่งไปข้างใต้ ส่งลอดใต้นี้ลงไป เดี๋ยวจะไปรอรับ แน่ใจอ่ะ เออส่งมาก่อนเถอะ ดึงขึ้นมาใหม่ ฟิล์มดึงขึ้นมาใหม่แล้วโยนขึ้นมาดีๆเลย
หลังจากเพียรพยายามอยู่นานก็ต่อสายยางได้สมใจครับ
แล้วเปิดเลย เปิดแล้วนะ เฮ้ยยังไม่ได้ปิดกระจกเลย แล้วปิดกระจกก่อนดิปิดกระจกให้หมดเลย ว่านบอกให้ปิดก่อน ข้างในช่วยปิดกระจกหน่อย มาช่วยกันยกกระจกก่อนดีไหมจะได้เสร็จเร็วๆแป๊บนึงแป๊บเดียวใกล้จะเสร็จแล้วข้างล่างเนี่ย เราจะขอบนู้นอย่างเดียวแล้ว เร็วช่วยกันปิดกระจกก่อน
หน้าต่างรถไฟขึ้นชื่อว่าหนักและฝืดอยู่แล้ว แถมเรียกเพื่อนเท่าไหร่ เพื่อนก็ยังก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเอง ที่สำคัญเวลาก็ผ่านไปเกือบชั่วโมงแล้ว ว่านก็เลยเกิดอาการอย่างนี้ครับ
ขึ้นมาช่วยกันยกกระจกหน่อยดี